สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตการใส่สมบัตินะครับ แล้วก็การจัดท็อปปิ้งนะในแต่ละตัวละครนะของทีม stun นะครับใน arena นะ เป็นทีม stun นะครับนางฟ้าทะเลนะ combo กับลูกเกดนะครับ ทีม stun นะครับเป็นทีมที่ประหยัดทรัพยากรนะครับ เพื่อนๆอัพแค่สามตัวนะครับคือลูกเกดนะครับนางฟ้าทะเลแล้วก็อามอนนะครับ ส่วนกระหารและเสือนะครับ เป็นตัวเสริมนะ เพื่อนๆไม่ต้องอัพเลเวลให้เยอะก็ได้นะครับ มาดูสมบัติที่ผมใช้นะครับ สมบัติที่ผมใช้นะครับจะเป็นตำราครับ ลูกกวาดเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็นาฬิกานะ เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวที่ผมจัดนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นกล้าหาญครับ กล้าหาญผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเลยนะครับ นี่ครับลดความเสียหายก็ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ cool time ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับกล้าหาญนะ ส่วนตัวที่สองครับเป็นตัว damage หลักนะครับ เป็นนางฟ้าทะเลนะ นางฟ้าทะเลนะครับ ผมจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ cool time แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับจะเป็นลูกเกดดำนะครับ ลูกเกดดำนะครับ ผมจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ อัตรา critical นะครับ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ผมเสริม cool time นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ผมทดสอบมานะ cool time ลูกเกด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะปาดพอดีนะครับกับนางฟ้าทะเลนะ cool time แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟรองลดความเสียหายก็เสริมมานิดหน่อยๆนะ พลังโจมตีก็ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับจะเป็นอัลมอนด์นะครับ อัลมอนด์นี้ผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ลดออฟรองลดความเสียหายครับ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แถม ออฟรองนะครับลดความเสียหาย critical นะครับ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน cool time นะครับ แนะนำนะครับ ห้ามมีนะครับอัลมอนด์นะ เสือเจ้าป่าของผมนะครับ จะใส่เป็น cool time ล้วนนะ ออฟรอง cool time นะครับก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะลดความเสียหายนะครับ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหาย critical นะครับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับให้อัพนะครับอ่าถ้าจะปั้นทีมนี้นะ แนะนำนะครับให้อัพลูกเกดนะครับนางฟ้าทะเลแล้วก็อัลมอนด์นะ อัลมอนด์นะครับเลเวลหกสิบนะสิบของอัลมอนด์นะครับมันจะแชร์ damage นะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอ่า อัลมอนด์ไม่ถึงเลเวลหกสิบนะครับเลเวลห้าสิบก็ใช้ได้แล้วนะครับเลเวลห้าสิบนะครับก็มันก็ใช้ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่ถ้าใครทำไม่สุดก็แนะนำทำให้สุดเลยนะครับ เพราะอัลมอนด์นะครับสามารถใช้กับทีมเข้าลายได้นะครับ
A few moments later.
มาเดี๋ยวผมจะมาทดสอบทีม stun นะครับใน arena นะ มาทีมแรกดีกว่านะครับ นี่ครับจะเป็นทีม ผสมนะครับ ตัวที่ปิดนะครับนั่นจะเป็นนางฟ้าทะเลนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับเลเวลหกสิบตันหมดเลยนะครับ สมบัติของเขานะจะเป็นตำราเลเวลห้าครับ เข่าแล้วก็นาฬิกานะ เดี๋ยวผมลองสู้ดูนะครับว่า damage ของผมนะครับจะแรงสามารถปิด job ในเกมเดียวได้หรือเปล่านะครับ อ่ะเริ่มแรกก็กระหายครับไปสตันนะครับ ตามด้วยเสือกระโดดนะครับ อัลมอนด์นะครับปาโซ่นะครับแล้วก็นางฟ้าทะเลครับระเบิดครับแล้วก็ลูกเกดนะครับสับนะครับ โอเคครับสู้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอคอมโบรอบสองนะครับ ตามด้วยเสือครับ อัลมอนด์ปาโซ่ครับแล้วก็นางฟ้าทะเลครับระเบิด ก็ลูกเกดสับ โอเคเหลือสองตัวแล้วนะครับ แต่เครปฝั่งตรงข้ามของเขานะครับค่อนข้างอึดนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะก็ทำคอมโบต่อไปครับ นางฟ้าทะเลระเบิดครับ โอเคแล้วก็ลูกเกดนะครับมาสับพอดีนะ ตอนนี้ก็เสือของผมก็ปลิวแล้วนะครับ เครปฝั่งเขาโคตรอึดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรานางฟ้าทะเลของผมระเบิดนะครับ ระเบิดแล้วนะครับแล้วก็ลูกเกดสับครับ โอเคปลิวแล้ว โอเคครับน่าจะชนะนะครับสำหรับทีมนี้นะ นี่ครับเพื่อนๆนะครับไม่จำเป็นว่าต้องอัพเลเวลหกสิบทุกตัวนะ ก็ชนะทีมฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคอมโบนะ มาดูทีมนี้กันนะทีมนี้ของเขานะครับค่อนข้างจะโหดอยู่นะครับสมบัติเลเวลแปดนะครับขนนกเลเวลเจ็ดนะ ตัวที่ปิดนะครับน่าจะเป็นนางฟ้าทะเลนะครับ อีกตัวนะครับน่าจะเป็นชะเอมมั้งไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองไปสู้กันดูนะครับ ผมว่ามีโอกาสแพ้นะครับสำหรับทีมนี้นะเพราะ สมบัติห่างกันมากนะครับแล้วก็เลเวลของเขานะน่าจะแข็งอยู่นะครับ โอเคชะเอมจริงด้วยนางฟ้าครับชะเอมนะครับ นางฟ้าทะเลผมระเบิด โอเค ลูกเกดสับ โอเคครับ เหลือแต่ลูกเกดนะครับฝั่งเขานะ ทีมที่มีขนนกครับก็มีโอกาสชนะได้นะอ่ะเสือไปสตันครับ อัลมอนด์ปาโซนะครับแล้วก็นางฟ้าทะเลระเบิด อ่ะแล้วก็ลูกเกดสับ โอเคครับ ก็ชนะ ได้นะครับไม่ใช่ว่าทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับมีขนนกนะครับ ทีมเราจะแพ้นะ ก็ทีมนี้นะครับถือว่าโหดอยู่นะครับคิตตันหนึ่งนะไปตบแรงไดมอนด์สามได้นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับทีมนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอามาชนกับทีมสตันดูนะครับสตันปะทะสตันนะครับ แต่สมบัติตำราหรือว่านาฬิกาผมเลเวลเหนือกว่านะ ผมเอาไปชนกันเลยนะ ตัวที่เขาปิดไว้นะครับน่าจะเป็นนางฟ้าทะเลนะ จากที่ผมคาดเดาไว้นะครับ นี่ครับนางฟ้าทะเลจริงด้วยครับ ชนไปเลยครับ โอเค เหมือนว่าลูกเกดผมนะครับอ๋อ skill ก่อนนะ ถ้าเจอทีม stun ด้วยกันนะครับ ถ้าสมบัติเราสูงกว่านะครับ damage เราสูงกว่า ตัวละครเราสูงกว่านะครับ กดชนเลยครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เราก็ชนะอยู่แล้วนะ มาสรุปกันนะครับ ทีม stun นางฟ้าทะเลบวกลูกเกดนะครับ เป็นทีมที่น่าใช้นะครับ อีกทีมหนึ่งนะสำหรับการไต่ rank นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ การจัดท็อปปิ้งหรือว่าการจัดสมบัตินะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปจัดได้นะ คือผมลองมาหลายรูปแบบแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคสุดนะสำหรับการจัดให้ลูกเกดนะครับ combo กับนางฟ้าทะเลนะ ลูกเกดนะครับ cool time ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พอแล้วนะครับสำหรับการสับนะ ต่อจากนางฟ้าทะเลนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ